สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ ผมก็ถือโอกาส แนะนำร้านไฟฟ้านะฮะซึ่งซึ่งผมก็เรียนตรงๆว่าผมไม่ได้มีมิได้มีส่วนผลประโยชน์อะไรกับทางร้านเลย เพราะว่าของแพงเนี่ยผมก็จะสุ่มตามร้านเขตเมืองนนท์ปากเกร็ดเนี่ยทั่วไปหมดเลยเพราะผมรู้จักร้านเยอะ ว่าเออปลั๊กตัวนี้ราคาเท่าไหร่สายใครขึ้นไปเท่าไหร่เท่าไหร่ ฉะนั้นเมื่อเราเช็คดูแล้วมีร้านเดียวแล้วครับที่พูดความจริงกับผม คือร้านศรีสมบุญ นะอยู่อำเภออยู่ท่าน้ำนนท์ ท่าน้ำท่าน้ำปากเกร็ดนะไม่โทษทีท่าน้ำปากเกร็ดอยู่ขวามือนะฮะ ผมก็ซื้อเข้าประจำ ครั้งสุดท้ายที่ผมตัดสินใจบอก สิ่งที่ถูกต้องให้เพื่อนๆได้ทราบก็คือว่าผมถามว่า ปลั๊กกาวเนี่ย ที่มันขึ้นราคากันตอนนี้ที่ขึ้นสายไฟก็ขึ้นอะไรเนี่ย คุณขายตัวเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะมาถามที่ร้านเนี่ยผมเดินซื้อไปสามร้านนะ เท่าไหร่ผมซื้อเลยครับแต่ซื้อจากตัวนะฮะนี่นี่เป็นเป็นความจริง ขายผมร้อยสี่สิบ อ่าผมก็ซื้อร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบผมซื้อสองตัว ร้านนี้ก็ร้อยสี่สิบเหมือนกันหมดราคาเท่ากันหมด ขณะเดียวกันผมก็มาถามร้านศรีสมบุญเนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยนำบัตรมาได้ ผมก็ถาม ว่าคุณขายปลั๊กที่เท่าไหร่ อ่าปลั๊ก มีกราวเนี่ยเท่าไหร่ เขาบอกว่าก็ขายแค่ร้อยเดียว ผมบอกงี้แล้วกัน ผมซื้อห้าสิบตัว เพราะว่ากลุ่มพวกเราเนี่ยฝากซื้อมาให้ผมมาซื้อ ผมก็ทำหน้าที่ให้เขา ซื้อห้าสิบตัวเลยครับเท่าไหร่อ่าผมจ่ายไปเลย คุณคุณทราบไหมครับว่าผม save เงินไปเท่าไหร่ ห้าสิบตัวคูณสี่สิบบาท ผม save เงินไปสองพันบาท นะ save เงินไปถึงสองพันบาท สายอะไรเขาก็พอสมควรนะเขาราคาขายส่ง แล้วผมก็ไปซื้อแล้วต้องรีบออกเพราะคนมารอเข้าคิวกันเยอะมาก แล้วผมก็ถามบางละบางเจ้าที่ไปซื้อว่าไอ้คุณเอาอะไรมาเปลี่ยนเหรอเห็นหิ้วถุงมาอะไรมาซื้อของไปผิดขนาดมาเปลี่ยนอ่ะเขารับเปลี่ยนด้วยเหรอ เขาก็บอกว่าเป็นบางกรณีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นผมก็เลย ร้านที่ดีและซื่อตรงต่อลูกค้าใช้ราคาขายส่งเนี่ยมันหายากครับไม่มีหรอกครับ แต่ร้านเนี่ยร้านศรีสมบุญเนี่ย ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า ใช้ได้ นะ ที่ผมไปเนี่ยผมรู้ว่าเขาขายของเน็ตๆที่ผมก็รีบแล้วรีบเคลียร์เลยเพราะผมจะไปธุระเท่าไหร่ก็เท่ากันกี่พันก็ว่าไปกี่ร้อยก็ว่าไป เพราะเขา เขาไว้หน้าลูกค้าครับ ราคาเขาขายเนี่ยไม่ไม่ไม่สูง นะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้บอกเลยว่าร้านนู้นขายแพงขายถูกอะไรเพราะผมตัดสินใจด้วยตัวผมเอง เพื่อนๆก็ไปซื้อกันเยอะอุดหนุนกันเยอะ ผมไม่ได้มีส่วนได้อะไรเลยครับผมเรียนอีกครั้งหนึ่ง ความดีของร้านเขา พนักงานเจ้าของ เขากันเองกับลูกค้าครับฉะนั้นเขากำไรน้อยหน่อยนโยบายเขาเนี่ยแต่เขาขายมาก ก็มีกำไรเข้ามาเยอะพอสมควรเนี่ยครับผมก็เลยนำเรียน สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ทราบครับเราอยู่ในเขตนนท์เนี่ย ทดลองดูครับไม่ผิดหวัง ผมช่างปานเมืองนนท์ครับสวัสดีครับ